สวนทุเรียนพระรางกูลครับนี่ครับ ที่ตำบล อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษตำบลอะไรนะ ผักกาดตำบลผักกาด นี่ครับ เจ้าของสวน
แสดงว่า พวกรับจ้าง
นี่ครับเจ้าของสวนครับนี่ครับ นี่คือเจ้าของสวนครับ สวนพลางกูลนะครับนี่ที่ ตำบลผักกาดอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับ มาดูครับทุเรียนยังเต็มต้นอยู่เลย
ไอ้นี่ผู้มาชมครับผู้มาชม
บางที่ผู้มาชมนะครับ มาดูทุเรียนนะครับ
นี่ต้นนั้นสวยเลย
นี่ครับ ทุเรียนยังอยู่บนต้นนี้ครับ ใครอยาก มาชมสวนทุเรียนมาชมต้นทุเรียนนะครับ ดูได้นะครับ นี่ครับ ทุเรียน ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ที่สวนพลางกูล ตำบลผักกาด อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับนี่ครับ นี่ครับ ทุเรียน กันทรลักษณ์ศรีสะเกษ มาดูได้ครับ เข้าชมสวน นี่ครับ นี่ครับ อายุก็ประมาณ10 กว่าปีครับ ทุเรียน ต้นนี้นะครับ นี่ครับ สดๆจากสวนครับ สวนพลางกูล สวนพระรางกูล ตำบลผักกาดนะครับอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ นี่ ของแท้ มาชมสวนได้นะครับ นี่นะครับ ของแท้แน่นอน กินทุเรียนต้องกินสดๆ ซื้อสดๆจากสวนนะครับ ยังมีลูกเต็มต้นอยู่ นี่แหละครับ ของแท้แน่นอน นี่ครับ สวนทุเรียนสวนพลางกูลนะครับ ตำบลผักกาดนะครับ อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษมีสวนทุเรียนเยอะแยะนะครับ หลายสวนหลายเจ้าครับ นี่ครับ มาเยี่ยมชมได้นะครับ ใครต้องการมาเยี่ยมชมมาซื้อทุเรียนไปทานกัน นี่ครับ ของแท้แน่นอน ไม่ต้อง ไปไกลทิ้งจันทบุรีนะครับ มาที่ศรีสะเกษก็มีทุเรียน นี่ครับต้นนี้ยังเต็มต้นเลยครับ นะครับ ยังเต็มต้นอยู่เลย นี่ครับทุเรียนครับ นี่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ไม่ต่ำกว่า5 โลครับนี่ ลางคูนมีทุเรียนให้เห็น มาเลือกซื้อกันได้นะครับ สดๆจากสวนนี่เจ้าของสวนนี่ นั่งอยู่นี่นะครับ สวนพลางกูรยินดีต้อนรับ
ข้างในมีอีกไหมหนู ข้างในมีสวน
สวนอะไรสวนละอย่างนะครับ
ออกถนนลาดยางเลย
สวนทุเรียนพลางกูรนะครับ กันทรลักษณ์ศรีสะเกษ
เขาบอกว่า